โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับเกมอ่า Six-Guns เอง ก็ ไม่ได้แคสเกมมานานเพราะอะไรก็ ขอพักมั่งอ่ะ ก็ เบื่อๆแหละเอาจริง โอเค เรากลับมา cast อีกครั้งอ่ะ ก็เป็นอ่ะเกมใหม่เลยแล้วกัน Six-Guns นี่ เป็นเรื่องราวของแบบ
Thought it was a woman screaming.
คาวบอยคนหนึ่งที่
Just a vulture.
ก็เรียกว่าตื่นมากลางทะเลทรายว่างั้นเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เรียกเหมือนกัน
Looks hungry, but he won't get his meal today. Must have had a hell of a night last night.
นี่คือตัวละครที่เราจะได้เล่นนะฮะ
Where am I?
ฉัน อยู่ไหนเนี่ย
Where the hell is my horse?
ของฉันไปไหนวะเนี่ย นี่ เกมนี้ก็
Of course,
มีม้าขี่ด้วยนะฮะ
every night's a hell of a night when you spend it drowning your memories in the bottom of a bottle.
เนี่ยแล้วเอกเราก็เดินไปเรื่อยฮะ เออ
My pa always said, when in doubt, head west.
Six-Guns นี่ นี่เราก็มาเจอแบบ
Looks like the old bastard was right. Hopefully they got some whiskey for me.
เป็น อะไรสักอย่าง เป็นฟาร์มเล็กมั้ง ช่วยด้วยค่ะ
Trouble.
กำลังโดนซ้ำเลย
Last thing I was hoping to find.
นี่ หน้าแม่งหื่น หน้าไอ้เหี้ยนี่หื่นมาก
Don't think the lady wants to dance.
เนี่ยเราพระเอกก็ต้องช่วย ฮะไม่ได้
Mind your own go by. But then again, trouble
ไอ้ไอ้ขี้วัว
always finds me.
นี่จะด่าอย่างเงี้ย เฮ้ยได้เล่นแล้วฮะ เกมนี้ภาพก็ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ จ่าจ่ารู้นี่ หน้าตาพระเอกเรา ไป ปัดทิ้ง อือหือ รออะไรครับ เก็บปืนนะฮะ เอาปืน ปืน เอาอยู่ไหนวะ ช่างไม่ต่อยกันแล้วกัน เอา ลูกข้าวมันง่ายขนาดนี้เหรอ นี่ครับ ได้ปืนแล้ว นี่ลูกโม่ อะไร ว่าโฆษณา เนี่ย เรามันเรียกหมามาขี่ด้วยนี่ โอเค อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ อ๋อ เนี่ย เร่งเร่งกันลูกนะ ไป ไปเร่งความเร็วม้าเลย เพราะว่าม้าติดในตัดว่างั้น ม้าจะติดในตัดได้ น่าเป็นม้าตัวเมียนะครับ ไม่มีไข่ ก็ส่องไข่มาทำส้นตีนเลยวะนะ เฮ้ยไงมึงอะปัญหา อ๋อ ไม่ใช่มึง อ่า อืมอืมอืมอะไรไม่แชร์แชร์ทำต้องตีนอะไรล่ะนี่ยังยังควงเหมือนเดิมอ้าวไฟไหม้แล้วอ๋อสามารถเสียสามารถวาร์ปไปเลยได้เลยไม่ใช่เหรอเนี่ยวนวาร์ปได้เลยอุ้ยเชิดมากกูอีพวกเลวอืมอืมยิงยิงเฮ้ยยิงระยะใกล้ยิงยิงจะเจาะเอ้ยมาอะไรมึงอ่ะอืมอืมอืมสุดเฮ้ยไหนวะเอ้ยอุ้ยเชี่ยเดี๋ยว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 มันยิงจากข้างไหนวะเดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บดิเออได้เงินนะนั่นใช่ไหมโอเคโอเคมาอีกไหนอีกอุ๊ยเอ้ยเออเออโอเคไหนวะเอิมไหนวะอ๋อนั่นไงอืมอืมอืมเรียบร้อยไปไปเอออ๋อนี่ผู้หญิงใช่ไหมโดนจับเอาไว้ปล่อยเออเฮ้ยอะไรวะเอ้ยอืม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 เชเชเชอย่ากูอืมเรียบร้อยอ่าดับไฟฮะต้องยิงไอ้ถังนี่ใช่ไหมโอเคจะรู้ไหนอีกไหนอีกนี่อีกอ่าไหนอีกไหนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไอ้ตรงนั้นก่อนจะจะใจเย็นๆจ้ะกูจะยิงไอ้ตรงนั้นก่อนโฆษณาก็ส้นตีนเถอะ อ้าวสรุปกูก็ไม่ได้ยิงใช่ไหม
The horse ain't a bottle, but it'll do for now.
ช่างเถอะ
Said I could keep it if I got the sheriff to take out the bandits raiding her homestead.
สุดเธอก็จะให้มา มาเรามานะฮะ
Normally I wouldn't get involved in things of this sort. But I was raised to always help a lady.
นี่ ตัวเราก็เดินทางไปเรื่อยแหละ
Especially one all alone out here in the Badlands.
Thank you, darling.
เดอะลิงหลอนหลอนที่รักซึ่งตัวละครเราจะความจำเสื่อมด้วยมั้ง
Darling,
น่าจะใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
glad you're here. There's something important we need to talk about.
นี่น่าจะเป็นเมียเราอ้าว
Darling, I'm scared.
Please don't!
โอ้ โอ้คือคือยังไงคือเราฆ่าเมียตัวเองเหรอเอาเหี้ย
Damn it. Head's starting to clear up. Every time it does, I start to think about my wife.
เฮ้ย เหนื่อย
And imagine how she died.
ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้ว สบายกู
Luckily,
อืม
there's a medicine for that. I'll pick some up from the barman.
น้องว่าเกมนี้ก็จะเป็นแบบ แนว แบบผจญภัยอะนะเอ้ย ไม่ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยว เออยิงเอาได้เงินไงก็ยิงไว้ก่อน เชี่ยนี่ใครเนี่ย อุ้ยเชี่ยตกใจ หลอนแดด อืม มีเมืองใหญ่ด้วยว่ะ เนี่ย ศึกที่นี่จะสามารถสุ่มของได้มั้ง อุ้ยอ๋อ นี่ภารกิจไล่ยิงไอ้มนุษย์หมาป่านี่หว่า ป้าป้าป้าจะไปไหน เฮียติดตูดต้องมีเป้าอยู่ ไปไหนวะ อืม เฮียแม่งระยะประชิดมากเอ้ยเอ้ยมึงจะไปไหนอ่ะ อ่ะอ้าวอ้าว เฮียอะไรไม่สนแล้วกูจะฆ่ามึงกัน สนหมดอีกเออเรียบร้อย แน่ ได้เอาเอาอย่าบอกโฆษณาอีกก็โอ้ยเชี่ยหมากู โอ้โอ้หมางู ตัวเฮียอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าไอ้สัตว์ ยังอีก เดี๋ยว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  ขอบาย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยว อืม story เอ้ย เกิดเนื้อเรื่องใช่ไหม โอเค เนื้อเรื่องเราไว้จะต่อคราวหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปไม่ยาวเกินอีก ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้แล้วกันใครชอบก็ ไลค์ subscribe ด้วยไอ้เหี้ยนี่ก็ตามกูจังเลยไปแล้วใช่ไหมโอเค เนี่ยเอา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 มามา เอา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 มุมกล้องมึงนี่แบบเออ ก็ขอจบเท่านี้แล้วกัน นี่บ๊ายบายอะไร ไหนไหนมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยนั่นที่ตามมาอยู่ไหนจะฆ่าแม่งซะ รำคาญน่ะ ยิงไม่ถึงด้วย อุ้ยตาย เกมนี้ฆ่าสัตว์ไม่ได้หรอกฆ่าก็ฆ่าไปงั้นอะมีอะไร ก็ของของก็ไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ สำรวจสำรวจเฮ้ย ไอ้อะเก็บแม่งเหรอ เฮ้ สกิลนี้มันมีกล่องให้ ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมีกล่องด้วยเกมเนี้ย ไหนวะ ไม่มีเหรอวะที่เนี้ย ที่นี่มีกล่อง โอเค ไป อ้าวเดี๋ยวบอกแล้วปิดคลิปไม่ใช่เหรอวะโอเคไปแล้ว บาย